โจทย์กำหนดสมการ y กำลัง3บวก x กำลัง2บวก 3y กำลัง2บวก 10x ลบ 45y เท่ากับ1บวก z โจทย์สั่งให้หาจุดวิกฤตของสมการ และพิจารณาด้วยว่าจุดวิกฤตนั้นเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ ต่ำสุดสัมพัทธ์ หรือว่าเป็นจุดอานม้า ก่อนอื่น เราจะจัดรูปสมการให้ได้ z เท่ากับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชัน f ที่มีตัวแปร x y จากที่โจทย์กำหนดมาให้ y กำลัง3บวก x กำลัง2บวก 3y กำลัง2บวก 10x ลบ 45y เราต้องการ z เท่ากับ ดังนั้นบวก1ย้ายข้างเป็นลบ1ได้สมการ z เท่ากับ หรือว่า f(x) y เท่ากับแล้ว ขั้นที่1เราจะมาหาจุดวิกฤต ก่อนที่จะไปหาจุดวิกฤต เราจะหาอนุพันธ์ย่อยของฟังก์ชัน f(x) fy f(x) ดิฟเทียบ x เพราะฉะนั้นมองตัวแปร y เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ก็จะได้0ดังนั้นเราก็จะดิฟได้ 2x บวก10ต่อไปดิฟเทียบ y มองตัวแปร x เป็นค่าคงที่ ดิฟ x ก็จะได้0แล้วก็เราดิฟ y ได้ 3y กำลัง2บวก 6y ลบ45เมื่อหาอนุพันธ์ได้แล้ว เราก็จะตั้งสมการ f(x) เท่ากับ0ก็คือ 2x บวก10เท่ากับ0 fy เท่ากับ0ได้สมการเป็น 3y กำลัง2บวก 6y ลบ45เท่ากับ0ตั้งไว้เป็นสมการที่1กับสมการที่2เราจะแก้ระบบสมการ จากสมการที่1 2x บวก10เท่ากับ0จะได้ 2x เท่ากับลบ10เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ10ส่วน2ก็คือลบ5 จากสมการที่ 2 3y กำลังสองบวก 6y ลบ 45 เท่ากับ 0 นำ 3 หารตลอด จะได้ y กำลังสองบวก 2y ลบ 15 เท่ากับ 0 แล้วแยกตัวประกอบ คูณกันได้ลบ 15 รวมกันได้บวก 2 ก็จะได้เป็นบวก 5 กับลบ 3 ดังนั้น y ก็จะมีค่าเป็นลบ 5 กับ 3 จุดวิกฤต จุดวิกฤตก็คือจุด x y ก็จะได้เมื่อ x เป็นลบ 5 x เป็นลบ 5 ได้ y ตัวแรกลบ 5 กับอีกจุดหนึ่งก็คือ x ตัวเดิมลบ 5 ได้ y เป็น 3 ได้จุดวิกฤต 2 จุด เมื่อเราหาจุดวิกฤตได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตรวจสอบจุดวิกฤต มาดูทฤษฎีกัน บอกว่าถ้า d เท่ากับอนุพันธ์ย่อยอันดับ 2 fxx คูณ fyy แล้วลบด้วย fxy ยกกำลังสอง ถ้า d ที่คำนวณออกมาได้มีค่ามากกว่า 0 และ fxx มีค่ามากกว่า 0 เราจะได้ค่าของฟังก์ชัน f ณจุด ab นั้นเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ แต่ถ้าค่า d มากกว่า 0 และ fxx น้อยกว่า 0 จะได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ แต่ถ้าค่า d น้อยกว่า 0 เป็นจุดอานม้า และถ้า d เท่ากับ 0 อันนี้สรุปไม่ได้ ดังนั้นการที่เราจะตรวจสอบจุดวิกฤต เราก็จะไปหาอนุพันธ์อันดับ 2 fxx fyy และ fxy กันก่อน แล้วค่อยนำมาคำนวณเพื่อหาค่า d fx เท่ากับ 2x บวก 10 ดังนั้น fxx เท่ากับ 2x บวก 10 เพราะฉะนั้นดิฟเทียบ x อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ 2 Fy เราได้ 3y กำลังสองบวก 6y ลบ 45 เพราะฉะนั้นดิฟเทียบ y อีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้เป็น 6y บวก 6 fx ครั้งที่ 1 แล้วครั้งที่ 2 ดิฟเทียบ y ไม่มีตัวแปร y เลย เพราะฉะนั้นดิฟก็จะได้ 0 พอเราหาอนุพันธ์อันดับ 2 ได้แล้ว เราก็จะนำจุดวิกฤต -5 -5 กับ -5 3 มาแทนค่าเพื่อหาค่าอนุพันธ์อันดับ 2 ที่จุดวิกฤต fxx เป็นค่าคงที่ 2 ดังนั้นที่จุด -5 -5 ก็ได้ค่าเป็น 2 ที่จุด -5 3 ก็ได้ค่าเป็น 2 fxy เท่ากับค่าคงที่ 0 เพราะฉะนั้นที่จุดวิกฤตทั้ง 2 จุดก็จะได้ค่าอนุพันธ์เป็น 0 fyy ได้ 6y บวก 6 ดังนั้นแทนค่า y y เป็น -5 บวก 6 ได้ลบ 24 6y แทนค่า y เป็น 3 บวก 6 ได้บวก 24 ต่อไป แทนค่าตามสูตร fxx ตรงนี้ fxx fxx ได้ 2 fyy ได้ลบ 24 fxy ได้ 0 เพราะฉะนั้นได้คำตอบเป็นลบ 48 fxx ได้ 2 คูณกับ fyy ก็คือ 24 ลบ fxy 0 ยกกำลังสอง ได้คำตอบเป็น 48 ทฤษฎีบอกว่า ถ้า d ที่คำนวณออกมาได้น้อยกว่า 0 เป็นจุดอานม้า เพราะฉะนั้นค่า d ลบ 48 ตัวนี้น้อยกว่า 0 เราก็จะได้ว่าจุดวิกฤต -5 -5 ตัวนี้เป็นจุดอานม้า ส่วนที่จุดวิกฤตลบ5 3ได้บวก48มากกว่า0ถ้ามากกว่า0เราต้องไปพิจารณา fxx ข้อนี้ fxx ได้2ซึ่งก็คือมากกว่า0เพราะฉะนั้นมากกว่า0ก็จะได้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ตัวนี้จะให้เป็นจุด ต่ำสุดสัมพัทธ์ จากขั้นตอนที่2เราได้ว่าจุดวิกฤตลบ5ลบ5เป็นจุดอานม้า และจุดลบ5 3เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาสรุปกันแล้ว มาหาค่า z กันก่อน ค่า z จากจุดวิกฤตลบ5ลบ5ค่า z ก็คือ f แทนค่าลบ5กับลบ5เข้าไป จะได้ลบ5กำลัง3 x ก็เป็นลบ5กำลัง2 3คูณ y ก็คือลบ5บวก10คูณ x ก็คือลบ5ลบ45คูณ y ลบ1ได้คำตอบเป็น149เพราะฉะนั้นจุดวิกฤตจุดแรกลบ5ลบ5ค่า z เป็น149จุดนี้ ให้จุด อานม้า ต่อไปจุดวิกฤตที่2ลบ5 3แทนค่า เพื่อหาค่า z ก็จะได้ y กำลัง3บวก x กำลัง2 3คูณ y 10คูณ x ลบ45คูณ y ลบ1จะได้คำตอบเป็นลบ107ได้ค่า z เป็นลบ107เพราะฉะนั้นจุด x ลบ5 y 3 z ลบ107เป็นจุด ต่ำสุดสัมพัทธ์ และมีค่าต่ำสุดก็คือลบ107หรือว่าค่า z